โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยินดีต้อนรับครับ รบกวนเสียบบัตรประชาชนเข้ามาที่เครื่องอ่านบัตรบนหัวของผม เพื่อเริ่มรับบริการ รบกวนตรวจสอบบัตรว่าเป็นขอบคุณครับ รบกวนดึงบัตรออกเพื่อเริ่มขั้นตอนต่อไปครับ ผมขออนุญาตวัดไข้และซักอาการโควิดหน่อยนะคะ รบกวนคุณท่านวัดไข้โดยนำมือมาไว้ อุณหภูมิปกติครับ ท่านมีอาการตามที่ปรากฏบนหน้าจอหรือไม่ครับ
ไม่มีค่ะ
รอสักครู่นะคะ ผมกำลังเช็คข้อมูลให้ครับ ข้อมูลการนัดของท่านมีดังนี้ครับ กดปุ่มสีเขียวเพื่อไปขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ช่วยพูดช้าๆดังๆนะครับ วันนี้มาใช้บริการอะไรครับ
รู้รู้สึกเวียนหัวค่ะ ปวดหัว
ถูกไหมครับ หากผมฟังผิดกดปุ่มลบที่รายการได้นะครับ และคุณท่านมีอาการอื่นนอกจากอาการนี้อีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ต่อไปผมจะขอวัดความดันส่วนสูงและน้ำหนัก หากท่านยินยอม พร้อมดำเนินการต่อกดปุ่มสีเขียวได้เลยครับลำดับต่อไปผมจะขอวัดความดัน ให้ท่านสอดแขนเข้ามาในเครื่องวัดความดัน ให้ลึกถึงต้นแขน แล้วหงายแขนขึ้น จากนั้นให้กดปุ่มสตาร์ท ปุ่มสีเขียวที่เครื่องวัดความดัน เพื่อเริ่มวัดค่าได้เลยครับ นั่งนิ่งๆไว้สักครู่นะคะ เมื่อได้ค่าเรียบร้อยแล้ว ผมจะแสดงข้อมูลบนหน้าจอให้ท่านทราบครับ รบกวนระบุเบอร์มือถือของท่าน จากนั้นกดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันด้วยครับ กรุณารอสักครู่ ผมกำลังส่งข้อมูลของท่าน ขออภัยครับ พบปัญหาในการเชื่อมต่อ ยังไม่สามารถทำรายงานให้ท่านได้ในตอนนี้ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ด้านนู้นก่อนนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยินดีต้อนรับครับ ได้ข้อมูลแล้วครับ หากต้องการวัดใหม่ กดปุ่มสีแดง หรือกดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันครับ ลำดับถัดไปผมจะขอชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง กรุณาถอดรองเท้าขึ้นยืนบนตาชั่ง แล้วยืนนิ่งๆสักครู่ครับ ได้ข้อมูลแล้วครับ หากต้องการวัดใหม่ กดปุ่มสีแดง หรือกดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันครับ ค่าสัญญาณชีพของท่านมีดังนี้ครับ แตะเลือกตัวเลขต่างๆบนหน้าจอ หากต้องการแก้ไข หรือกดปุ่มสีเขียวด้านล่างเพื่อยืนยันบันทึกข้อมูลครับ เรียบร้อยครับ จากการซักประวัติเบื้องต้นพบว่าคุณท่านมีอาการผิดปกติในร่างกาย กรุณาพบเจ้าหน้าที่เพื่อทำการนัดตรวจต่อไปครับ โต๊ะบริการเจ้าหน้าที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ